สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน J Plasma มารับรางวัลแบบแม่ก็คือแม่ แม่ของแท้ต้อง TheYoung Clinic ค่ะ เพราะรางวัลที่ได้รับเป็นรางวัลทางวิชาการ เป็นคลินิกที่มีผลงานสวยประจักษ์ มีเคสมากมายจากทั่วทุกมุมโลก จนคุณหมอได้รับเชิญเป็นวิทยากรในงานประชุมระดับนานาชาติ ให้ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ด้วย J Plasma อุตตะอุตตะใช้เยอะอะใครก็ทำได้ แต่งานวิชาการอันทรงเกียรติต้องตัวแม่เท่านั้นจ้ะ
ทีมแพทย์และผู้บริหารของ TheYoung Clinic ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับ TheYoung Clinic ครับ